เติมน้ำมัน300
สวัสดีครับพี่น้องครับ
เติมน้ำมัน300อีก200ก็ซื้อ เย็นตาโฟเส้นหมี่ขาวให้หนูแล้วก็ซื้อไอ้ชาเย็น
กำลัง ติวเข้ม
เออไม่ใช่ชาเย็นชาเขียวปั่น
แต่ว่าทุกวันซ้อมเสร็จให้ช่วยกันเก็บขยะด้วยลูกเก็บขยะออกไป
เซเว่นตี
ทุกรอบ
บอเมซอนอันปตท
เซเว่นชาเขียวโอ้ยเซเว่นเซเว่นมันชาเขียวมันเป็นแบบ
เอาตังค์มา
แก้วแถมหลอดคุณได้ไหม
เอาอะไรอีกนะอเมซอนเอาไหม
เออแก้วแถมหลอด
บอเมซอน
บรรยากาศ
โทรมา
เอาเมซอน
เป็นประโยชน์ครับ แมนครับบอกน้องมุกอิงโทรกลับหาผมนะครับ
ชา
โอ้แต่เนาะ
แก้ว
โอ้น้องบ่ว่างแล้วช่วงนี้สนุก
แม่บอกวันเอาชุด
แม่ไม่ไรจะว่าโทรกลับหาเจ้าจังหวัดเนี่ย
ผู้ใด
นี่เราเบอร์โทรนี่เราเบอร์โทรมาใส่
โทษโรด
นะ
เอาเลยตามสบายเลย
บาทโทรสนุก เบอร์โทรประยุทธ์บ่ครับเป็นแมนครับ
เบียร์น่ะล่ำมึงดูเบียร์
เบี้ยอยู่แล้ว
พ่นพ่นล่ำน้ำพยุทธพ่น
ล่ำดู
ล่ำน้ำพยุทธพ่น
เอาเบอร์มันสิมันเลยมันเป็นมาดิตรงเบอร์เอาแอลได้ละเอาฮึบ
มาวิ่งกลับกลับเดินรับตามลงไปให้วิ่งแล้วเอาอีกแล้วกลับกลับกลับ กลับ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 
ว่าแรงกันเลี้ยงหลังเมื่อกี้
กูบ่แปลกใจดอกเป็นหยังอาจารย์บาทจังอัน
กติแต่เรื่องเดียวเนาะพอ
เอาล่ำดีๆล่ำดี
ลูกก็สวยอยู่ดอก
ๆล่ำมึงดู
ลำยางผมบ่ได้ลำน้ำมู
เอากระฮัดล่ำ
ให้พ่อแล้วสวน
พุ่นคอยซ้อน
เนี่ย
สัตว์
อ้าวโอ้ยขาโค้งเลยขาหมอ มันอยากดอกห้องเสร็จแล้วห้องสวย
ไม่อยากหยอกมากเลย
อย่าเป่า
ตดเป็นโอ้เบียร์ตดแหม
ไปสีเงี้ยวเจ๊ก็มาไก่ข่อย พ่อสมมติว่าหลานมันงามแห้งไหม สมมติว่าหลานมันงามแห้งไหม
เอาล่ำล่ำล่ำแก้วกอดแก้วน้ำมาเร็ว
ฮะ
กอดแก้วน้ำมา
โอ้ยอย่าเป่า
กอดแก้วน้ำมา
เกี่ยวแล้ว
เป็นพระเอกเต็มตัวได้ปิ่น เอาซ้ำนี่ก็เมื่อยอ่ะ
เออ
โอ้ หิวเข่าอ่ะ ออกจากฉาก
ออกฉากก็แม่แก้มออกสองฉาก
โอ้ยพี่แต่พี่บ่าวออกน้ำกันมาเนี่ย อุ้ย สองฉากฉากได้ก็ฉากได้
ฮะ
ฉากได้
ฉากแม่แก้ม
เออใครอยู่เดี๋ยวนอน
ได้นอน
ยาวไปเลยบัดนี้เตยลา
แม่นออกสนึงแต่ละได้นอนได้ปีนี้ได้นอน
นอนพี่ไก่
มีเวลาตั้งวันนั่นแล้วก็ไปเตยล่าไหม
เออ เอาเข้าไปใส่มือน่ะพักบอก
ฮะ
พักนี่ เอาลำได้ไปนี่
ได้แล้วครับ
ตัดลำเดี๋ยวตัดลำให้ผัวฟังโอ้ยเมื่อยป้าไปกันใช่เดี๋ยว
เอาลองดูเอา
เราอดรอฟังไปนะ
สิ
หึ
สาวน้อยเฮานำมาฟังเรื่องนิทานเก่า
เออลำเข้าเดี๋ยวก็เป็น
ละยิบแต่เขาเอามาเว้าสู่ฟัง
เอามาเว้าเอามาเว้าสู่ฟัง
เอามาเว้าดอกสู่ฟัง เราบอกเคยผิดพลาดพังในเรื่องการแสดง สาวน้อยเพชรบ้านแพง บอกเคยเด้อถอยลา เอาผลงานเดินหน้า สมราคานั้นสุยาง ผู้ไปหาว่าจ้างมาลำลอง เพิ่นอุ่นใจ หน้านวลในเออโอ้ยโอ้ยนั่นละนะ
โอ้
โอ้การใช้ฟังแล้วขนลุกเลยว่ะ
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
การใช้ฟังแล้วขนลุกเลยว่ะ
มาแล้ว
เบียร์เต้นท่าใดไอ้บาดเบิ้ง
เบียร์ล่ำเมื่อกี้นี่
แล้วไปแก้เพลงมาหนึ่งอะ
บ่
ไปแก้เพลงมาเรา ได้โน้ตมาผิด
มันติดกับอันนี้แล้วก็เลยแบบ
ปวดหัวเลยปะ
เป็นหยัง
เอ้าก็เล่นเวอร์ชันหนึ่งแกะเวอร์ชันหนึ่งเนาะ
เนาะก็สุดยอดแล้วเนาะ
เอ้ยว่าแล้ว เขาบ่ส่งเพลงมาให้เนาะให้เราเดาเอาเนาะ
อืม
แกะแล้วจนว่าแล้วเนาะบ่แม่นว่าซั่น
เอา แกใส่แก ผู้ใดบอกไอ้ว่าเวอร์ชันอะไรคือจังฟังอยู่เวลาหมุนสอบ
เออ
ก็บ่รู้ไงก็บ่ทันได้ไปไล่โน้ตบัดพอไปไล่แล้วมันบ่แม่น
อ้าว เออบ่รู้ไง เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
โอ้ยยังบ่ยังแม่น
อ๋อเอาติ คือจังสิตบเหรอแหม คือสิโหดแท้วะ
จับโทรศัพท์
เมื่อวานแม่เพิ่นบอกเสียนนเพิ่นบอกอะไรก่อนนะแม่พี่เสียนนตบเลยตบเลยเพิ่นว่า
<laughs>
เพิ่นบอกว่าน้องหัวมาสั่นเนี่ยตบเลยตบ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวอดบ่ได้มาแล้วอดบ่ได้มาแล้ว
แม่เพิ่นว่าเจ้า ผมบอกแม่คนเดียว
เอาวันนี้แม่
มาจักหาแก้มพุ่น
เจ้าคอยถามเจ้าแม่เจ้าคิดแต่จะใส่เสื้อสีเขียวก่อน อุ้ยนางมุ่งหนีให้แต่หนาเขียว
แทนที่กูสิถามว่ามึงคิดจั่งใดจึงใส่เสื้อสีส้ม
เออ ส่งสีม่วง
เออ
ส่งตั้งมื้อเช้าแล้ว
ไปเห็นเจ้าคุบตีมผมก็อยากคุบตีมน้ำเจ้าเนาะ
โอ้ยข้อยใส่เป็นวันวันพุธเขาใส่สีเขียวแม่นบ่ นั่น มึงเสือ จับมึงแก่ส่งเลยนี่ เบิ่ง
แม่ผู้สาวนี่ผู้พื้นละ
โอ้
จัดบัตรจับมันเร็ว
แม่
จับไว้
ผู้พื้นหลานอ่ะ
อุ้ย
นายเหี่ยววันนี้เขาไปอยากหรอก
เดี๋ยว เดี๋ยว คือสิ
แม่นากันเหี่ยวขากับโค้ง
คิดคิด
แต่จะกินไปพาปินทองไปเล่าจังลงเลยเนี่ย
คิดว่าเขาเจ้าบ่เซิงก็คิดแต่เรื่องเดียวแม่นไหม
เออ
โอ้ คิดแต่เรื่องเดียวเจ้าแล้วนะคือก้อนข่อย ข่อยได้เสื้อเจ้า
เอามื้อนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่เท่าไหร่ปะ
10
14
ตั้งแต่วันที่1มาได้แล้วบ่
เอา
เอาได้
บ่เคยด่าองค์อิง
หลอดว่า
เจ้าจักเที่ย
เพื่อนน่ะหลอดทับ
สู้แม่ยายแก้มบ่ได้แม่เดี๋ยวแม่ยายแก้ม2อาทิตย์15เทื่อ
แล้วก็หลอด มีอยู่ใช้พอว่า
ปาด
ถ้าได้ออกจากโรงพยาบาล
มืด
เอา ช็อกแล้วเบาหวาน เบาหวานติ <laughs> เบาหวานขึ้น โอ้ย
เบียร์เต้นท่าไหนบ้านเบิ่งเนี่ย
ท่าใด
ท่าหัน
โอ้โอ้
อุ้ยบ่ได้พะนะ เดี๋ยวมันก็ไปสอบขออยู่ในคลิปเก่า
เก็บลิขสิทธิ์เนาะถ้าเดี๋ยวคนนี้ก็ใช้คนเดียวเนาะ
โอ้ เดี๋ยวไปดูเอาอะไรคลิปเลย
สมมติว่ามันเจ้าทายบ่เห็นไปเลยสมมติว่าทายไปเดี๋ยวบ่เห็นนางขิงบ่ได้
เมืองกี่โพนอ
ฮะ
ไปว่า
เรียก
ว่ามันกล่องทายไปเดี๋ยวมันตัด
กี่โพ
เนี่ยก็จะ
โอ้ยเชี่ยวแล้วไอ้นี่เชี่ยวแล้ว
เนี่ยขี้โพพะนะ
กี่โพชวนเราเลย
คนนี้ก็ใช้คนรักเลยขี้โพด
พี่เข้ามาพี่ผู้เข้ามาขี้โพ
นี่
แม่นเนาะ
เออ
นี่ว่าดิ
เบิ่ง
นี่ว่าก้อนหมู
มึงควรจะเฮ็ดหนาฉันตัวให้เฮ็ด
บ่ ขี้โพเขียวขี้โพขาวก็เพราะว่าได้ทั้งเขียวทั้งแหลม ปวดหัว
อันนี้เรามองขายมันอยู่นี่ล่ะ
ขายอยู่ขายหน้าขายตาไหม
เบิ่งสีผิวอื่นเขาแบบมีขาวมีดำมีสีเดียวเลย
เอออีหลีแม่นความมัน
สีเดียวปืนเขามีหมองขาวหมองดำไหม
อันนี้มาสอบ
มีหมองเดียว
สอบแล้ว
มันบ่เป็นชวน
เต้นไปเต้นไป
พอกัน พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณแม่ติงอยู่ไสนี่
พ่อไอแล้วมันไม่ใช่บุญ
เออเบาเอกไปใส่
เออบ่เห็นนี่หลี
เราได้รับบทหยัง
เออแล้วเป็นเนี่ย
เป็นยักษ์
เป็นน้ำมันเนี่ย
เป็นยักษ์
พ่อพ่ออยากตัวสีเขียว
เอ้ย อยากเขียว
มันต้องพอกผิวอยากได้บอกว่าต้องพอก
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
เก้าว่าเขียน